สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าวันนี้แสงทองสองทางนะครับก็มาพร้อมกับเหรียญ10 บาทเช่นเคยนะครับซึ่งเหรียญ10 บาทนี้ นะครับพี่น้องมีหลายๆท่านติดต่อสอบถามเข้ามาว่าแบบนี้มีราคาหรือเปล่านะครับพี่น้องอาจจะเป็นอย่างไรก็ฝากพี่น้องนั้นติดตามรับชมกันได้ในคลิปนี้นะครับว่าแสงทองสองทางนั้นรับแบบใดนะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับพี่น้องที่พี่น้องนั้นสอบถามเข้ามาเยอะมากนะครับ ว่าเบอร์ติดต่อขอหน่อยสินะครับพี่น้อง แสงทองสองทางเคยแจ้งไว้แล้วนะครับว่าเบอร์ติดต่อนั้นแสงทองสองทางขอสงวนสิทธิ์นะครับสำหรับเบอร์โทรศัพท์ เนาะทางแสงทองสองทางก็ต้องการในการพักผ่อนเช่นเดียวกันนะครับต้องการพักผ่อนเนาะ ก็เลยให้เบอร์เมลนะครับที่อยู่ของอีเมลแล้วก็ ไลน์เฟซ นะครับ TikTok ก็ยังมีนะครับพี่น้อง พี่น้องก็สามารถติดต่อสอบถามผ่านช่องทางพวกนั้นได้ นะครับแต่ข้อความนั้นอาจจะเยอะไปหน่อยเนาะตอบทันบ้างไม่ทันบ้างนะครับบางท่านไม่ได้ตอบเลยก็มีนะครับพี่น้องก็ต้องขอประทานอภัยด้วยเพราะว่าข้อความนั้นเยอะมากนะครับพี่น้องอาจจะตกหล่นหลุดหายไปนะครับก็ต้องขอประทานอภัยพี่ๆน้องๆด้วย เรามาที่เหรียญ10 บาทของเรานะครับที่พี่น้องติดต่อสอบถามมาเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับขอแกะก่อนนะครับพี่น้องขอแกะตลับก่อน ตามห้างนี่กลัวมากเลยนะครับพี่น้องกลัวมากสัตว์ตัวนี้ ก็คือแกะนั่นเองนะครับ ห้างนี่กลัวมากเลย นะครับ ก <laughs> ลัวอะไรกลัวแกะ อย่าแกะอย่าแกะนะครับห้ามแกะ นะครับ <laughs> ไม่รู้กลัวทำไมเนาะห้ามแกะห้ามแกะทำไมไม่ห้ามคนนะครับ เอาละ <coughs> เอามาที่เหรียญนี้ก่อนนะครับพี่น้อง เหรียญ10 บาทนะครับที่ทุกคนนั้นสอบถามมาแบบนี้มีราคาหรือเปล่า นะครับพี่น้อง เอาละนะครับถ้าบอกว่าถ้าถามถึงเหรียญเนื้อเกินนะครับถามถึงเหรียญเนื้อเกินถ้าแบบนี้ มันยังพอมีราคาไหม มันก็อาจจะมีราคานะพี่น้องมันก็อาจจะมีราคาแต่ก็ต้องดูที่ เหรียญ นะครับต้องดูที่ว่าเอ๊ะมัน เป็นความจริงมากน้อยขนาดไหนที่มันเป็นลักษณะแบบนี้ไม่ใช่เอาทองเหลืองมาหยอดนะไม่ใช่เอา ลวดเชื่อมมาหยอดมาทำอะไรนะครับพี่น้องก็ต้องดูความเป็นจริงกันนะครับ แล้วก็มีตัวอย่างนะครับถ้าเป็นลักษณะแบบนี้แต่มันเยอะนะครับแสงทองสองทางขึ้นตัวอย่างไว้ให้ดูแล้วนะครับถ้าแบบนี้ตามตัวอย่างแบบนี้ไม่ต้องไปรับนะครับพี่น้อง10 บาทก็ไม่ต้องไปซื้อ นะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ ที่มันเป็นปกติ นะครับไม่ใช่ผิดปกติที่เป็นปกตินะ งงไหม มันไม่ใช่เหรียญที่ผิดปกติที่เป็นปกติ งง <laughs> ก็คือเหรียญอาจจะเป็นเหรียญที่คนเราทำขึ้นมาเองนะครับลักษณะแบบนี้เป็นการทำขึ้นมาเองแต่งแต้มเสริมแต่งออกมาเองนะครับให้มันเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ นะครับ ก็ต้องดูกันด้วยนะพี่น้องต้องดูกันด้วยนี่คือแบบแรกเนาะ ส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังนี้ ก็เป็นปกตินะครับของปีพ.ศ. 2547 นั่นเองปี 47 เป็นอย่างไรน่าสะสมหรือเปล่าถ้าถามแสงทองสองทางนะครับปี 47 นี่ถือว่าเป็นเหรียญที่น่าสะสมอีกเหรียญปีพ.ศ. 1นะพี่น้องขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมปีพ.ศ. 2547 ผลิตออกมาทั้งสิ้น 62,689,000 เหรียญ นะครับพี่น้อง ผลิตออกมาก็ถือว่าเยอะเช่นเดียวกันนะครับปีพ.ศ. 2547 UNC เขาประเมินอยู่ที่100 บาทบางคนยังไม่รู้นะครับว่า UNC คืออะไร ก็ถามมานะครับ UNC ก็คือเหรียญ ที่ยังไม่ได้ผ่านการใช้งาน นะพี่น้อง ถ้าอยู่ในระบบการผลิตของทางโรงกษาป กรมธนารักษ์ เขาเรียกว่า UNC 100% ผ่านออกมาแล้ว หลุดออกมาเข้ามาในตลาดแล้วยังอยู่ในหลอดในถุงนะครับเขาเรียก UNC 95% ถ้าเอาออกมาใช้ ใน แกะตลับหรือว่าแกะ กระดาษออกมาแล้วแกะหลอดแกะถุงออกมาแล้วเขาเรียก EF นะครับ EF หรือเหรียญที่ผ่านการใช้งานนั่นเองนะครับ อาจจะมีสภาพเทียบเท่าหรือไม่เทียบเท่าอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญ ว่ามีความสึกหรอมากน้อยขนาดไหนนะครับแล้วก็มีอีกหลายๆแบบที่เขาเรียกกันนะครับพี่น้อง เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวแสงทองสองทางจะเอามาไล่เลียงภาษาศัพท์ที่เขาเรียกขานกันเอาให้กับพี่ๆน้องๆได้ รับข้อมูลกันนะครับส่วนวันนี้เอาแค่พอหอมปากหอมคอแค่นี้ก่อนนะครับปี 47 นะครับเขาประเมิน UNC อยู่ที่100 บาทนะครับส่วนมีการซื้อขายไหมถ้าเป็นเหรียญเนื้อเกินราคาก็เท่ากับปีพ.ศ. 2551 นะครับอยากรู้ว่าเท่าไหร่ก็กลับไปดูเหรียญปีพ.ศ. 2551 เนื้อเกินเอานะพี่น้อง ส่วนเหรียญถัดไปนะครับเหรียญถัดไปนี้เป็นเหรียญถือว่าเป็นเหรียญที่สวยงามอีกเหรียญหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ได้มีความพิเศษอะไรหรอกนะครับด้านหน้าก็เหมือนกันนะครับวงขอบก็ไม่มีอะไรที่แตกต่างนะครับส่วนด้านหลัง นะครับพี่น้องปีพ.ศ. 2549 นั่นเอง นะครับปี 49 เช่นเดียวกันนะครับพี่น้องปี 49 ถึงแม้ว่าจะประเมินสูงกว่าปีพ.ศ. 2551 เพียง 10 บาทแต่ราคาการซื้อขายก็เหมือนกันกับปีพ.ศ. 2551 นะครับ ราคาเหมือนกันนะครับเริ่มตั้งแต่ 50-60 บาท นะครับพี่น้องเริ่มตั้งแต่ 50-60 บาทจนถึง120 บาทนะครับสำหรับเหรียญเนื้อเกินแต่ถ้า ปีพ.ศ. 2551 ขึ้นมานะครับพี่น้องจนถึงปี 32เนาะ ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะเหรียญ ดังต่อไปนี้นะครับ แสงทองสองทางอาจจะให้ในราคาที่สูง นะครับพี่น้อง รอดูกันว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับปี 49นะครับปี 49 ที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แสงทองให้อยู่ที่ราคา50 บาท นะครับ50 บาทสูงกว่าหน้าเหรียญ4เท่า นะครับ50 บาทเนาะ ราคา50 บาท สูงกว่าหน้าเหรียญ4เท่าเนาะอันนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆด้วยทำไมถึงให้50 บาทก็เหรียญนี้นะครับพี่น้อง เหรียญนี้มีความพิเศษก็คือเนื้อเกินตรงนี้นะครับอันนี้ใครจะซื้อหรือไม่ซื้ออันนั้นก็แล้วแต่ความพอใจของใครแต่ละคนนะครับจะเอาไปเทียบกันไม่ได้ นะครับพี่น้อง คนชอบก็ซื้อคนไม่ชอบก็บอกว่าไร้สาระ นะครับก็เป็นเรื่องปกติอย่าไปใส่ใจนะพี่น้องอย่าไปใส่ใจคำพูดของคนนะครับก็เหมือนกับคุณเลี้ยงลูก ทำไมไม่ให้มันเรียน ช่างทำไมไม่ให้มันเรียนหมอทำไมไม่ให้ไปเรียนพยาบาลทำไมไม่ให้ไปเรียนทหารทำไมไม่ให้ไปเรียนตำรวจ คุณเลี้ยงลูกอยากให้ลูกเป็นอย่างที่ใจคนอื่นเขาอยากให้เป็นหรือ นะพี่น้องอันนี้เป็นคำพูด ให้แง่คิดเฉยๆนะ ก็เหมือนกันกับเหรียญนะครับ ทำไม เราไม่เลี้ยงลูกให้มันเป็นอย่างที่เขาควรจะเป็นล่ะ เขาเก่งด้านไหนก็ให้เขาเรียนด้านนั้น เขาชอบด้านไหนก็ให้เขาเรียนด้านนั้นนะครับพี่น้อง ก็เหมือนกัน กับนักสะสมเหมือนกัน ชอบสะสมเหรียญก็ให้เขาไปสะสมเหรียญมันจะเป็นอะไรไป ชอบสะสมพระเครื่องก็ไปสะสมพระเครื่อง นะครับเหมือนกันกับเลี้ยงลูกเหมือนกันนั่นแหละ นะครับ ถ้าเกิดเขาบอกว่าเฮ้ยอย่าไปสะสมเลยนะครับพี่น้อง คุณก็ไปกับเขาก็เหมือนกันกับคุณเลี้ยงลูก คนอื่นอยากให้เป็นคุณก็จะให้เขาเป็น นะครับ อันนี้เป็นเพียงแง่คิดนะครับพี่น้อง คุณจะทำอะไรคุณต้องไปฟังคำคนที่เขาอยากให้คุณเป็นหรือนะครับมีใครสักคนอยากให้คุณได้ดิบได้ดี ใช่ไหม นะครับพี่น้องอันนี้ก็แล้วแต่เนาะ อาจจะถูกหูใครบ้างหรือว่าถูกไม่ถูกหูใครบ้างก็ แล้วแต่จะคิดนะครับเนาะพูดแสงทองสองทางพูดให้คิดนะครับ อยากจะด่าแสงทองสองทางก็ด่ามานะครับแสงทองพูดความจริงเนาะ นี่คือเหรียญของปีพ.ศ. 2549 นะครับพี่น้องเนื้อเกินนะครับส่วน เหรียญที่ มีราคาประเมินน้อยกว่า 400 บาทลงมาฟังนะครับ ฟังนะอาจจะมีอยู่ในมือของท่าน นะครับ หลายๆท่านที่ส่งเข้ามานะครับพี่น้องเมื่อเดือนที่แล้วเนาะเดือนที่แล้วที่ส่งเข้ามาก็ถือว่าเยอะพอได้นะครับแสงทองสองทางก็ผลัดเปลี่ยนไปหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มันกระจุกอยู่กับ กลุ่มเดียวนะครับอาจจะมีวนมานะครับอาจจะมีวนมาบ้างเหรียญที่มีความสวยสดงดงามถูกใจก็จะวนกลับมาเช่นเดียวกันนะครับ เหรียญที่มีราคาการประเมินที่ต่ำกว่า500 บาท อ๋อ400 บาท นะครับ ประเมิน UNC นะ ต่ำกว่า400 บาท ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับมีราคาที่สูงตั้งแต่500 บาทจนถึง 3,000 บาท นะครับ500ถึง 3,000 บาท ไม่รู้ว่าขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญขึ้นอยู่กับ ความผิดปกติ ว่า แบบไหนนะครับ อันนี้เพียงแค่ข้างเดียวเนาะ ลักษณะแบบนี้นะครับถ้าขึ้นเป็นสองข้างอาจจะได้ในราคาถึง 2-3,000 บาท นะพี่น้องขอให้สวยงาม แบบนี้มีราคานะครับบางทีเราไม่รู้นะครับพี่น้องถ้าเราถือเอามารวมๆกันเนี่ย มีใครรู้บ้างนะครับมีใครเคยดูบ้าง มันไม่ได้ผิดปกติอะไรเลยนะครับจับมาบางคนนี่ไม่ได้ดูหรอกนะครับถ้าไม่ใช่คนสะสมจริงๆจะไม่รู้นะครับพี่น้องพอพลิกกลับมาอีกข้างหนึ่งก็เป็นแบบนี้ นะครับ ฝึกสังเกตนะครับพี่น้องฝึกสังเกตใครจะเป็นนักสะสมก็ต้องสังเกตให้เยอะๆหน่อย สังเกตให้มากๆนะครับท่านจะได้มีสิ่งที่ต้องการในมือเนาะ แบบนี้มีราคาโดยทั่วไปไหม แบบนี้อาจจะมีราคาบางท่านนะครับพี่น้อง อาจจะมีราคาเพียงแค่บุคคลบางบุคคลเท่านั้นเองไม่ได้มีราคาโดยทั่วไปนะครับเข้าใจตรงกันนะครับอย่าถือไปขายให้คนโน้นคนนี้แล้วเขาไม่ซื้อนะครับ อาจจะมีราคาเพียงแค่คน กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้นเอง นะครับลักษณะแบบนี้แต่ถ้าเป็นเหรียญที่มีความสวยงามสภาพปกติสวยงามนั้นอาจจะมีราคาที่มันมากขึ้น นะครับพี่น้องที่มากขึ้นถ้าเป็นเหรียญที่หายาก นะครับหายากคือยังไงผลิตน้อย ราคาการประเมินสูง นะครับนั่นคือเหรียญที่หายาก นะพี่น้องเข้าใจตรงกันนะครับนี่คือเหรียญของปีพ.ศ. 2537 ปี 37 นะครับผลิตออกมา150 ล้าน 598,831 เหรียญ เขาผลิตเยอะความผิดพลาดมันก็อาจจะมีเยอะนะครับ ดังนั้น เราก็สามารถหาดูได้นะครับ แต่สังเกตหน่อยนะพี่น้องสังเกตหน่อยแล้วกัน ปี 37 UNC นั้น 100 บาทนะครับ แสงทองสองทางเคยให้ราคาถึง 3,500 บาท มาแล้วก็ยังมีนะครับพี่น้อง เอาละก็ขอฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ